สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเป็นประธานพิธีบูชาขอบพระคุณในพิธีตื่นเฝ้าปัสกาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา หลังจากที่ทรงตัดสินพระทัยไม่เข้าร่วมพิธีเดินรูป สิบสี่ ภาคในนาทีสุดท้าย พิธีตื่นเฝ้าเริ่มต้นด้วยความมืดมิดโดยสมบูรณ์เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของโลกที่ไม่มีพระเจ้า แต่ในขณะประกาศการฟื้นคืนพระชนนั้น มหาวิหารก็สว่างไสวขึ้น สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงดูอ่อนเพลีย แต่พระองค์ก็ยังประทานบทเทศน์ พระองค์ทรงไตร่ตรองถึงก้อนหินขนาดใหญ่ที่ปิดหลุมพระศพของพระเยซู บางครั้ง
Volte sentiamo che una pietra tombale è stata pesantemente poggiata
เรารู้สึก ว่าหลุมศพถูกปิด อย่างแน่นหนาตรงทางเข้าของหัวใจเรา
all'ingresso del nostro cuore,
ทำให้ชีวิตหายใจไม่ออก
soffocando la vita,
ดับความมั่นใจและกักขังเราไว้ในหลุม
spegnendo la fiducia,
ศพแห่งความกลัวและความขมขื่น
imprigionandoci nel sepolcro delle paure e delle amarezze,
ปิดกั้นหนทาง
bloccando la via verso la gioia
สู่ความ สุขและความหวัง
e la speranza.
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงดำเนินการแบ่งปันด้วยแนวคิดนี้ต่อไปจนถึงวันรุ่งขึ้นก่อนจะอวยพรโรมและโลก แต่พระองค์ได้ตรัสว่าแนวคิดนี้สามารถใช้ได้ทั้งในระดับบุคคลรวมถึงระดับนานาชาติ พระองค์ทรงตั้งข้อสังเกตว่าทุกวันนี้มีก้อนหินมากมายที่บดขยี้มวลมนุษยชาติ การก่อการร้าย การค้ามนุษย์ และเหนือสิ่งอื่นใดคือสงคราม สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเรียกร้องสันติภาพในโลกอย่างแข่งขัน อีกทั้งยังทรงเรียกร้องให้มีท่าทีด้านมนุษยธรรมอย่างเป็นรูปธรรม ในบรรดาเหตุการณ์ที่พระองค์ได้กล่าวถึงนั้น ได้รวมถึงการแลกเปลี่ยนนักโทษระหว่างยูเครนและรัสเซีย ซึ่งเป็นแนวทางของทุกสิ่งเพื่อทุกคน เป็นการรับประกันการเข้าถึงด้านมนุษยธรรมบริเวณฉนวนกาซา ตัวประกันที่ถูกกลุ่มฮามาสลักพาตัว เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา จะได้รับการปล่อยตัว และมีการหยุดการยิงในทันที ตามข้อตกลงที่ได้ตกลงกัน และการตอบรับด้วยเสียงปรบมือในจัตุรัสได้ดังขึ้น เราอย่าปล่อยให้การสู้รบที่กำลัง
Non permettiamo che le ostilità in atto continuino ad avere
ดำเนินอยู่นี้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อประชากรพลเรือน
gravi ripercussioni sulla popolazione civile,
ซึ่งตอนนี้มีความเหนื่อยล้า
ormai stremata,
โดยเฉพาะเด็ก
e soprattutto sui bambini.
เล็กๆความทุกข์ทรมานที่เราเห็นผ่านสายตาของเด็กๆ
Quanta sofferenza
พวกเขาลืมที่จะยิ้ม
vediamo negli occhi dei bambini.
เด็กๆเหล่านั้นที่อยู่ในดินแดนแห่งสงคราม
Hanno dimenticato di sorridere quei bambini in quelle terra di guerra.
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสยังทรงเรียกร้องให้มีสันติภาพในซีเรีย คอเคซัส ในชาเฮล รวมถึงในจะงอยแอฟริกา พระองค์ทรงภาวนาเพื่อผู้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทางสภาพอากาศ และยังทรงเรียกร้องการคัดค้านการทำแท้งอีกด้วย ในวันนี้เมื่อเราได้เฉลิมฉลองชีวิตที่ประทานให้แก่เรา
Questo giorno in cui celebriamo la vita che ci è donata
ผ่านการฟื้นคืนพระชนของพระบุตร
nella resurrezione del Figlio,
ขอให้เราระลึกถึงความรักอันไม่มีสิ้นสุดของ
ricordiamoci dell'amore infinito
พระเจ้า
di Dio per ciascuno di noi,
ที่มีต่อเราแต่ละคน ความรักที่ก้าวข้ามขีด
un amore che supera ogni limite e ogni debolezza.
จำกัด และความอ่อนแอทุกประการ
Eppure Com'è tanto spesso disprezzato il prezioso dono della vita.
แต่บ่อยครั้งที่ ของขวัญอันล้ำค่า แห่งชีวิต ได้ถูกดูหมิ่นเช่นนี้ ยังมีเด็กๆอีกเท่าไหร่ที่ไม่สามารถมองเห็น
Quanti bambini non possono nemmeno vedere la luce?
แสงสว่างได้ จัตุรัสนักบุญเปโตรประดับประดาไปด้วยดอกไม้และต้นไม้มากกว่า สามหมื่น ต้น ที่นำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเป็นประเพณีที่เริ่มขึ้นในปี พันเก้าร้อยแปดสิบห้า หลังจากการแต่งตั้งบุญญาลาสีชาวดัตช์ คาเมไลติตัส บลันสมา ซึ่งได้ถูกกลุ่มนาซีฆ่าชีวิต